สวัสดีครับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุบ้านลุงสนิทนะครับวันนี้มีผู้ใจบุญครับเดินทางมาบริจาคน้ำดื่มแล้วก็มาเยี่ยมคุณตาคุณยายที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุบ้านลุงสนิทนะครับซึ่งส่วนมากเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับผมแล้วก็ ไร้ญาติซะเป็นส่วนมากนะครับวันนี้นะครับ เราพาผู้ใจบุญมาเยี่ยมคุณตาคุณยายที่ศูนย์ดูแลแห่งนี้นะครับพร้อมกับนำสิ่งของที่จำเป็นแล้วก็น้ำดื่มมามอบให้กับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแห่งนี้ครับช่วงนี้ครับพี่ครับอยากจะขอตัวแทนสักท่านนะครับในการกล่าวครับผม เชิญครับผม เชิญครับ ขอให้พี่พูดอะไรสักหน่อยครับครับ <laughs> ครับ สักครู่นะครับตอนนี้กำลังตามหาตัวแทนครับ ครับ ครับพอดีผมลงในช่อง YouTube อยู่ครับ <laughs> ครับ อันนี้คือส่วนคุณป่วยแล้วก็ ผู้ใจบุญทุกๆท่านที่มาทำบุญนะครับตอนนี้กำลังเกี่ยงกันอยู่นะ <laughs> สักหน่อยครับน้อง ใช่ครับน้องผู้หญิงก็ได้ครับ รู้สึกว่าผู้ใจบุญจะมีแต่ท่านที่ขี้อายทั้งนั้นเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าวันนี้ได้เดินทางมาร่วมทำบุญกับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุบ้านลุงสนิทของเราก็ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ